สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Nonny.com มันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่วง FC Review ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของจาก FC นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นเลย ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นของจากพัสดุนะคะ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นของจากน้องที่โรงเรียนเอามาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของจากน้องที่โรงเรียนกันก่อนเลยนะคะ เขียนว่าจากน้องเนยวงเล็บ FC นี่นะคะ ก็อันนี้น้องเขาฝากเพื่อนเราเอามาให้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในห้องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของที่น้องเขาส่งมากันเลย คือแบบถุงนี้แล้วคุณมามีความแบบฟรุงฟริงกระดิ่งแมวมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ฮาดา โอ้ มีสกูชี่มาด้วย คือเราเป็นคนชอบสกูชี่ใช่ไหมถ้าใครให้สกูชี่มาก็จะมีความสุขมาก <gasps> ห้องรกโอเค ก็ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันเลย นี่นะคะ จะเขียนว่าโน้ตค่ะ โอ้โห แม็กมาซาดีเลย ชึบ มีความแบบโหดเหี้ยมมาก นี่นะคะจะเขียนว่าโน้ต ทาดา สวัสดีค่ะพี่นนนี่ หนูชื่อว่าเนยค่ะ หนูเป็น FC พี่นนนี่ด้วยค่ะ หนูส่งของให้พี่นนนี่เป็นครั้งแรกค่ะ หนูชอบพี่นนนี่มากๆค่ะ รักพี่นนนี่ฝากช่อง Fun Channel Name เนย แล้วก็เขียนว่า I love you นี่นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe channel เขาน้อง อย่าลืมไปกด subscribe channel ของน้องเขาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่น้องเขาส่งให้กันเลยนะคะ ก็อย่างแรก นี่จะเป็นสกูชี่นะคะ เป็นสกูชี่ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ เป็นขอบสีชมพู น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นทาดา เป็นสกูชี่คัพเค้กคาบินะคะ แล้วก็ มีเป็น เดี๋ยวนะ มันเป็นเหมือนสายโซ่ <gasps> นี่อันนี้คือน้องเขาผูกเอาไว้เหรอ หรือว่ายังไง นี่น้องเขาผูกเอาไว้เป็นแบบนี้นะคะ เอ้ยมีความฟุ้งฟิ้งไง เก๋ไก่เนอะ น่ารักนิ่มชาโลนะคะ ก็ขอบคุณน้องเนยมากๆเลยนะคะสำหรับของ FC นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพัสดุกันเลยนะคะ นี่เลย มาจากร้าน ice_shop นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูของข้างในกันตาดา เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยเป็นกระดาษโน้ตมาแบบนี้นะคะ #ฝากลง YouTube หน่อยครับ ร้าน ice_shop สวัสดีจ้าตัวอย่างสกูชี่ทางร้านที่ส่งหวังว่านนนี่จะชอบนะคะ ฝากร้านหน่อยค่ะ IG ice_shop แล้วก็ ID 12345BUK ขอบคุณค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสกูชี่นะคะ ก็ไปดูได้ที่ Instagram ice_shop เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูของที่ เขาส่งมาให้กันเลย คือแบบ มีความเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน 5 4 3 2 โอ้ เยอะมากมาก อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นสกูชี่โดนัทค่ะ คือแบบ ก็จะมีเป็นโดนัทแบบนี้นะคะเฮ้ยมันเป็นสายแบบนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยคือสกูชี่ที่เป็นสายแบบนี้จะหายากนะคะ เห็นพี่นัท NN Channel บอกมา ถ้าผิดยังไงก็ไปด่าพี่นัทได้เลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ละ นี่นะคะ ก็จะเป็นโดนัทสีเขียวราด sprinkle นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทหน้ายิ้ม นี่นะคะเป็นแบบนี้ เป็นมีตาด้วย เห็นไหมตาแบ๊วๆ ค่ะก็แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ จะมีเป็นนี่ ไอติมโคนนะคะ น่ารักมากอะ่ะ คือชอบแพ็กเกจแบบเนี้ย มันจะเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยชอบมาก มันชอบเสียงตอนบีบ <gasps> ไม่รู้เป็นไร ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นจัมโบ้ซาลาเปาของ กุเดฮามะนะคะ เป็นซาลาเปากุคือชิ้นเนี้ยมันใหญ่มาก มันใหญ่กว่าที่เรามีนะ ปกติเราเคยเห็นจะเป็นชิ้นแบบมันไม่ใช่ไซส์มินินะ ที่เราเคยเห็นมันจะเป็นไซส์ medium อะแต่คืออันนี้มันใหญ่กว่า เนี่ยเห็นปะมันมีความแบบมีความใหญ่ ใหญ่มากๆเลย นี่นะ เดี๋ยวเราหยิบของเราให้ดูนะคะ ที่ได้โอ๊ย โอ๊ยนิ้วหนีบโต๊ะ ก็เดี๋ยวจะหยิบของที่ได้ของเรานะคะ ที่ได้จาก FC ให้ดูนะคะว่าเทียบขนาดให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นของ FC เหมือนกันค่ะ ดูดูดู เห็นปะชิ้นนี้คือมันใหญ่กว่าเยอะเลยแบบ เห็นไหม เทียบไซส์ได้เลยนะคะ ใหญ่มาก เป็นเหมือนแบบไซส์จัมโบ้เลยนะคะ slow ด้วยงานหนึบหนับมากชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณร้าน ice_shop มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe channel Nonny.com ด้วยนะคะ จะ 65,000 subscribe แล้ว เย้ ก็ 70,000 มีกิจกรรมอีกนะคะ ช่วยกันกด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย